วันนี้ไปเจาะเลือดมานะครับ หลังจากล่าสุดเมื่อเดือน 2 เดือน 3 เนี่ย ทั้งค่าคอเลสเตอรอลและ LDL ปรากฏว่า เมื่อเดือนมีนาเนี่ยคอเลสเตอรอล 203 วันนี้เจาะเลือดเหลือ 173 เมื่อปลายเดือนกุมภา LDL 140 ล่าสุดเหลือ 105 ดังนั้นหมายความว่า อาหารการกินและการพักผ่อนออกกำลังกายนอนเอยอะไรเอยที่เราควบคุมเนี่ยมาถูกทางแล้ว ก็ อย่างที่บอกแล้วครับ ก็เลี่ยงมันนอนให้พอออกกำลังกายไม่ต้องหนักมาก แต่ขอให้สม่ำเสมอสักวันละ 30 นาทีนะครับ ก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้น หวังว่า ตัวอย่างที่นำเสนอไปการกินเอยการพักผ่อนเอย จะเป็นข้อมูลที่ช่วยใครหลาย ๆ คนที่ศึกษาข้อมูลอยู่ได้นะครับ ขอบคุณครับ